สบายดีเนาะพี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้นสุวรรณพล Channel เนาะ อยู่กับบ่าวอ้น โอเคเนาะ มื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งว่า เงินหนึ่งล้านกีบ หนึ่งล้านกีบนี่เนาะ หนึ่งล้านกีบ สามารถแลกเป็นเงินบาทของไทยเนาะได้จักพัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะ บ่รู้ว่าอัตราแลกเปลี่ยนของเรตของมื้อนี้นี่มันจะตกอยู่เท่าใด ก็ที่รู้กันอยู่เนาะ ในช่วงนี้ก็เงิน เงินกีบของลาวของเราก็มันเฟ้อแรงอีหลี เฟ้ออีหลี สินค้าก็ราคาแพงขึ้นเนาะ จากเดิมแค่เท่านี้เท่านี้เพิ่มมาเป็นสองเท่าสามเท่า และอีกอย่างหนึ่งปัญหาน้ำมันเนาะ ภายในลาวก็ยังบ่คลี่คลายเทื่อเนาะ ก็ยัง ยังมีวิกฤตอยู่ จากเดิมที่ว่านึกว่าจะเป็นปกติแล้ว พอผ่านมาเดือนหกเนาะ วันที่ วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งเดือนหกก็ ก็มีได้มีการปรับราคาน้ำมันขึ้นสูงพอสมควร แต่ว่าจั่งใดก็ตามเนาะ เรามาเบิ่งนำกันว่าเงินเนาะ หนึ่งล้านกีบของ ของลาวเนาะ อ่า หนึ่งล้านกีบของลาวนี่จะได้เงินบาทเท่าใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบใบเนาะ อันนี้ก็เป็นเงิน เป็นเงีนลาวเนาะ ใบที่ใหญ่ที่สุดเนาะ ใบที่ใหญ่ที่สุด ใบที่แพงที่สุดในประเทศลาวเนาะ เดี๋ยวเราไปแลกเงินบาทกัน ไป เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าเงิน เงิน เงินบาทของ เงินบาทเราจะได้อยู่ อยู่จักพันเนาะ อันนี้โอนก็สิไปแลก เพราะว่าไปแลกก็จะ จะแลกเพื่อจะไปซื้อ ซื้อเครื่องเนาะ ซื้อเครื่อง อ่ะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวโอนขออนุญาตขับรถกันเด้อทุกคน มาทุกคน เราก็เริ่มต้นจากวงเวียนดอนนูนเนาะ บ่อนที่อ้นอยู่ อ่า เราขี่รถไปตามเส้นทางนี้แหละ ก็รถราก็อาจจะบ่หลายเนาะ เพราะว่าตอนอ้นมานี่ประมาณ สิบสองโมงเนาะ อันนี้เราก็ขี่รถมาทางหอพักซีเกมเนาะ อันนี้เนาะ ทางในนี่มันก็จะมีอยู่หลายตึกหลายชั้นเลยล่ะ มันจะมีอยู่ประมาณสี่ชั้นเนาะ แล้วก็เพิ่นจะจะแบ่งเนาะเป็นว่าตึกผู้หญิงตึกผู้ชายเนาะ เพราะว่าตึกนี้จะบริการให้นักศึกษาต่างแขวงเนาะที่มาเรียนอยู่นครหลวงเนาะ หรือว่าเรียนอยู่ในอยู่ในอันมชก็สามารถมาพักอยู่นี่ได้ ซึ่งตอนอ้นเรียนเนาะ อ้นก็ได้มาพักอยู่นี่แหละ พักประมาณปีหนึ่งมั้ง ก็หมดปีเนาะ เขาเอาแต่แปดแสนกีบ บ่ฮู้ว่าปัจจุบันปีสองพันสิบสองนี้เขาเอาเท่าใดเนาะ อันนี้เนาะก็เป็นเป็นเดินของมชเนาะ เดินอ่าเรียนขับรถแล้วก็มีอันสนามกีฬาในร่มพร้อมได้อยู่ในนี้นะเนาะ ที่เห็นเป็นเป็นเดินเขียวๆเนาะ อยู่ทางขวามือนี้เนาะ ที่มีดอกไฟสูงๆนี่ก็เป็นเดินเตะบานเนาะนี่เนาะ เดินเตะบานในของมชเนาะ ก็เพิ่นก็มีกิจกรรมอันให้เตะบานพร้อมได้แต่ละแต่ละปีเนาะ ก็จะมีเตะบานระหว่างคณะต่อคณะเนาะ อ้นก็เคยมาเบิ่งอยู่นี่เนาะ ก็เป็นเดินหญ้าหญ้าแท้เนาะตัวนี้เนาะ แล้วก็ช่วงแลงๆเนาะ เราก็สามารถมาแล่นหรือว่ามาออกกำลังกายได้เนาะ อยู่เดินนี้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ห้ามเนาะ นี่เนาะผู้ชม อันนี้เราก็ขี่มาตามทางนี้เลย อันนี้ทางเป็นทางของในมชนี่แหละ ทางด้านซ้ายมือเนาะก็จะเป็นอ่ามชเนาะ เป็นบ่อนเรียน ก็จะเห็นว่ามีร้านกาแฟแน่เนาะ ตั้งอยู่ว่าหั้นเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาไปเนาะ มันจะออก มันจะออกอ่าทางทางด้านบ้านหนองเวียงคำเนาะ นี่ท่านผู้ชม เราก็ขี่รถมาเรื่อยๆเนาะ เราก็มาตามทางนี้ก็จะเป็นสองฝั่งทาง ฝากทางมือขวามือนี่ก็เป็นร้านเกี่ยวกับขายของกินขายข้าวจี้ แล้วก็จะมีร้านประเภทว่าอัดเอกสารเนาะ ถ่ายรูปด่วนต่างๆเนาะ ก็คอยบริการให้กับนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ในมชได้ นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม ก็จะมีร้านว่าถ่ายรูปด่วนเนาะ รับอัดเอกสารต่างๆเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อเนาะ จะมีร้านขายเสื้อผ้า ก็จะมีร้านตัดผมเนาะ อ้นก็เคยมาตัดผมอยู่นี่แหละท่านผู้ชม ร้านแปลงรถเนาะ อันนี้มันจะบ่อนที่เราจะมาแลกเงินนี่ก็อยู่อันตรงกันข้ามกับร้านอาหารมชเนาะ มันจะอยู่ใกล้สิฮอดแล้วล่ะท่านผู้ชม โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดร้านอัตราแลกเปลี่ยนละเรามาเบิ่งกันว่าอัตราแลกเปลี่ยนมื้อนี้เท่าใด อ่าแลกเงินเนี่ย โอเคทุกคนเจอกันเนาะ อ่ากีบแลกบาท เลทเท่าใด ห้าแสนสิบห้าพันอ่ะ อ่า เอาอยู่สองพัน ล้านกับสามสิบพัน อ่า เติมอีกสามสิบพัน
ใช่ปะ เงินนั้นจับมาให้ถ่ายรูปให้เขาเบิ่ง
โอเคเนาะเลท โอเคเนาะเลทมื้อนี้ก็ อ่าห้า ห้าหนึ่งห้า เรทสูงขนาดเลยพี่น้อง มาเบิ่งกันกันว่าจะได้อยู่เท่าใด ขอบใจ ทุกคน นี่ ก็คือ ล้านหนึ่งเนาะ ล้านหนึ่งได้สองพัน สองพันสองพันบาทเนาะ แล้วมันยังบ่พอเด้โอนต้องได้เติมอีกอ่า สิบพันเนาะ จึงสิได้สองพัน โอ้เรทมื้อนี้ก็โคตรแพงเลย เจ้าเนาะตอนนี้อ้นก็ แลกเงินไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ก็คือว่าหั้นแหละ เราเงินไปล้านหนึ่งเนาะ ล้านหนึ่ง และแลกมาได้แต่ สองพัน เนาะ สองพัน ก็ยังบ่พอเนาะ เราต้องได้เติมเงินอีก สามสิบพัน เนาะ เพราะว่าเรทมื้อนี้นี่ หนึ่ง อ่า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าเนาะ ก็คือพันหนึ่งต่อห้าแสนสิบห้าพันเนาะ มื้อนี้เนาะ สองพัน สองพันตกอยู่อ่ะหนึ่งล้านสามสิบพันเนาะ ก็รู้สึกว่าเงินกีบอยู่บ้านเรานี่ก็เฟ้อแฮงเนาะ มาแลกได้แต่ล้านหนึ่งอ่ะ แลกได้แต่ แต่สองใบเท่านั้น ปกติถ้าเมื่อหลายสิบปีก่อนเนาะ ก็ล้านหนึ่งมันจะได้อยู่ สี่พัน บาท แต่ว่าตกมาปี สองพันยี่สิบสอง นี่ก็ล้านหนึ่งมันได้แต่ สองพัน พี่น้อง ก็เฟ้อแฮงเนาะ เงีนลาวนี่ก็ อีกอย่างนี่ก็สินค้าก็แพง ค่าครองชีพก็แพง ทุกอย่างแพงขึ้น เงินเฟ้อหลาย บ่รู้ว่าปัญหานี้จะ จะแก้ไขผ่านผ่านไปได้จั่งใดเนาะ ก็มื้ออ้นมาแลกนี่ก็วันที่ วันที่สองเนาะ วันที่สองเดือนหก ปีสองพันยี่สิบสองเนาะ เรทเงิน ห้าหนึ่งห้าเนาะ โอ้ หนักเติบเลยท่านผู้ชม และบ่รู้ว่า และบ่รู้ว่าเดือนหก ตอนนี้เดือนหกแล้ว และสิ้นปีมันจะตกอยู่เรทเงิน เรทเงินกีบแลกบาทนี่มันจะตกอยู่เท่าใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน บ่รู้ว่ามันสิขึ้นฮอด อ่า พันหนึ่งต่อหกแสนหรือบ่ น่าจะฮอดอยู่อ้นว่านี่ เพราะว่ามันแพงหลายเนาะ น้ำมันก็บ่มีอิหยังครับ โอ้ย สุดยอดหลาย และอีกอย่างหนึ่งเนาะ อัตราแลกเปลี่ยนเนาะ เรทแลกเปลี่ยน อ่า อยู่ธนาคารเนาะ อยู่ธนาคารแม่น ถ้าเราอั่น เรทธนาคารแม่นเท่านี้เนาะ สี่ปลายเนาะ สี่ สี่เจ็ดสี่เนาะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเรทนอกน่ะ ห้าหนึ่งห้า พี่น้อง ก็คือเรทธนาคารเนาะ เรทธนาคารกับเรทนอกมันบ่ มัน มันต่างกัน มันคือกันพี่น้อง ก็เรา เราบ่สามารถเอาเงิน เอาเงินกีบเนี่ยไปแลกอันเงินต่างประเทศอยู่ในธนาคารได้เนาะ แลกบ่ได้เลย บ่รู้ว่าเป็นหยัง แลกก็แลกได้นิดน้อยประมาณพันหนึ่งเนาะ ประมาณนั้นสูงสุดก็บ่ให้เกินสี่ห้าพัน ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังว่าแลกในธนาคารบ่ได้ แต่ว่าแลกอยู่นอกอะได้ มันก็เกิดปัญหาว่าร้าน ร้านทางทางนอกเนาะ แลก แลกนอก อ่า ร้านแลกเปลี่ยนทางนอกก็จะขึ้นราคาเนาะ ก็ ก็ ก็เห็นบ่ทุกคน ก็เรทธนาคารอยู่เท่านี้เนาะ อยู่สี่ สี่เจ็ดสี่เนาะ แต่ว่าอยู่ร้านอัตราแลกเปลี่ยนทางนอกนี่ก็ตกอยู่ อ่า ห้าหนึ่งห้า หลายเท่าโตพี่น้อง ขึ้นมา ขึ้นมาเป็นสามสิบพันพุ่นนะ สามสิบปลายพันพุ่นนะ แตกต่างกันหลายพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดหมู่คู่คนใดเนาะที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้นเด้อ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า สิ้นปีนี้นี่เรตเงินจะขึ้นเท่าใด เบิ่งนำกันคอยลุ้นนำกัน